สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดูครบนะครับ กำลังขุด หลุมให้ใส่สมบัติ รอบที่แล้วโดนปลวกแดกนะครับ แนะนำว่าให้ดูภูมิประเทศดีๆข้างหลังเนี่ยเป็นอะไร เห็นป่าอะไรอยู่บ้าง เห็นต้นไม้อะไรอยู่บ้าง รอบนี้เรามาไกลนะครับคุณผู้ชม เคเคสีดำนะครับ นี่ครับ ถุงยางอนามัยบักสองซาว ยาเส้นนี่ครับ ครั้งที่แล้วปวกแดกหมดครับตลกชิบหายเลย คุณภูมิครับคุณภูมิครับปวกแดกตังหมดแล้วครับ อยากจะตอบกลับไปว่า โชคดีแค่ไหนแล้วมันไม่แดกเหล้ามึงหมดอ่ะ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นการล่าสมบัติกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ตรงนี้เข้ามาตรงถนนใหญ่สักหน่อยหนึ่ง ปวกแดกหมดไหมเนี่ยโอเคบอกงี้ ว่า ทุกคนอย่าออกล่าสมบัติตอนคืนนะครับแล้วก็ ไปในพื้นที่ของใครก็ขออนุญาตก่อนด้วยนะครับผม อย่าซี้ซั้วเข้าไปมั่วในพื้นที่ส่วนบุคคลของคนอื่นนะครับ อันนี้ฝังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่จะใบ้ให้ ทุกๆวันวันละอันสองอันก็แล้วกันนะอันนี้อาจจะยากนิดนึงจะไม่ให้เห็นภูมิประเทศอะไรเยอะแต่หลังจากนี้จะใบ้ให้มันใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นโอเคทุกคน ขอให้คุณโชคดีครับเคเค